ทำโอทีด้วย เหนื่อย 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 ใต้โต๊ะทำงาน OT ได้ตังค์ไหมเนี่ย
พร้อมยังเฮียพร้อมยังพร้อมนะพร้อมแล้วพร้อมแล้วโอเคเราหลอกคนดูเลยนะว่าเราออกจากลิฟต์นะ
พร้อม แล้ว
ที่นี่มันจะดีกว่า ATIME
ว้าว
เหมือนมันต้องเล่นใหม่เลยเพราะว่าวรับแย่มาก มันจะสวยกว่า ATIME เป็นสักเท่าไหร่กันเชียววะเราวัดกับห้อง reception อะไรห้องพักดีเจที่เราเพิ่งสร้างใหม่เลย
เอาหน้าลิฟต์เขาเทียบกับห้องพักดีเจแล้วเหรอ
อย่ากลัวมันอาจจะแค่สวยแต่รูป
ข้างในอายุไม่มีความสุขเลย
ใช่กักขังน้องออยเราอยู่ที่นี่วันนี้เป็นครั้งแรกรู้อยากรู้ประตูสคริปต์ไหมลองดูลองเดาดูว่าเราจะเกิดว่าอะไร ลองเดาดูดิ
ผมถอดหน้ากากเลยเว้ย
เป็นวันแรกที่พวกเรารวมตัวกัน
เฮ้ยยังไงเดี๋ยวหลาย EP แล้วนะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เราบุกมาถึงออฟฟิศของเรซูเม่และเรซูเม่คนนี้โดนฉกตัวมาคือตอนแรกเนี่ยเราเล็งไว้ว่าเขาจะต้องมีนามสกุล
ขึ้นเหมือนกันเลยว่ะ
ATIME ออย ATIME
เขามาใช้นางฟ้าไอทีแทนเหรอ
โอ้ยอยู่ดี
ให้เขาตีกันด้วยนะได้ใช้คำนี้
เขามาเป็นทีมงาน
อ๋อเหรอ
โอเค
ภายใต้ทีมของนางฟ้าไอทีคนหนึ่ง
ล่ะ
อย่าพึ่งให้เขาไปช่วงชิงมา
ผมดูทรงไม่นาน
เดี๋ยว
แป๊บเดียวเดี๋ยวขึ้น
พี่คนนั้นก็คือรุ่นน้องโรงเรียนเรานะนี่คือรุ่นน้องสายเกษตรเราน้องเฟื่องฟ้าละดาแลนด์ไง
เฟื่องระ
ไม่ใช่
โอ้โห
ดา
นี่คือออฟฟิศของ LDA
นี่ออฟฟิศมันไม่มีคนเลยคือยังไงได้ยืนสักพักนะ
ไม่คือมันกว้างมาก
ใช่
คนเดินเข้าไปนั้นเยอะละ
เฮ้ยเดินแล้วหายไปเดินแล้วหายไปเดินแล้วหาย
เดินแล้วหายเดินแล้วหายแต่ ATIME เนี่ยขวักไขว่ตรงนี้เนี่ยคุยเสียงดังชิบหายเลย
ไม่น่าอยู่เลยนะ
เออไม่น่าอยู่
ตรงนี้เป็น
เอาเฮ้ยเชียพูดอะไรไปเนี่ย
อันนี้เป็นออฟฟิศแบบอะไร co-working
Co-working น่าจะมั้ง
space ใช่
นี่เดินมายังไม่เห็นตรงไหนที่เขาแย่กว่าออฟฟิศเราเลยนะ
เฮ้ยห้องน้ำเว้ย
ไอ้สัตว์เข้าตั้งนาน
โอ้โห คนเยี่ยวอยู่
ถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เอ้ยกันเองอันนี้กันเอง
รู้จักสวัสดีสวัสดีสวัสดีไม่ต้องยกมือไหว้ไม่ต้องยกมือ
นี่ที่นี่
ไม่ต้องรับไหว้
ฉี่สบายไหมสบายไหม
ฉี่ขี้สบายไหม
สบายครับ
เหรอ
เหรอ
ห้องน้ำเขามีแบบ
อุ้ยเหรอมีสายฉีดอ๋อมีสาย
มือไม่ต้องออกมา
มีเหรอ
ฉีด
เสร็จแล้วล้างมือหน่อย
โอ้โหนี่ดูแล สุขอนามัยมากๆโอ้สุดยอด
ห้องน้ำก็
เหรอ
โอ้
มีคือแล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
มึงดูกระเบื้องมึงดูกระเบื้อง
เออ แพ้แต่กระเบื้องแล้วอะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อาร์ต
เฮ้ย
ออฟฟิศเราอะ
ไม่เจอออย
เฮ้ยเราก็มีเครื่องกดน้ำอ่ะออฟฟิศเรา
อันนี้เสมอกัน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อ๋อสวัสดี
เหมือนตาม
ออยอยู่นี่นี่เองอ่ะใครจับตัวออยไว้อ่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีออยครับ พี่อาร์ตเขาอยากรู้ว่าถ้าจีบนักกฎหมายนี่โทษสูงสุดคืออะไรครับ
สูงสุดก็คงจีบไม่ติด
ไม่เป็นไรพี่เป็นลูกแล้วลูก
เอาไหนนะถ้าเรียกชื่อออยต้องเรียกไงนะ
ออยเป็นคนติดแฟนมันติดโทรศัพท์อะไรอย่างนี้เลย
พี่จะให้เปิดโซเชียลทุกวันเลย
พี่ชายอยู่ในวงการบล็อกเกอร์ด้วยใช่ไหม
ทำเกี่ยวกับถ่ายรูปค่ะชื่อช่องก๊อฟมาเยือน
แล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากประธานออยที่จะมาตัดริบบิ้นเพื่อเปิด teaser เป็นครั้งแรก
ดูดีขึ้น
ได้ค่ะ เดี๋ยวพาไปออฟฟิศ
เราไม่มองหัวจดเท้าแขกเลยอย่างนี้ นี่มันไม่สมควรนะ
ไม่ได้เจอออยมาสักแป๊บหนึ่งแล้ว
ใช่เพิ่งเจอออยเมื่อคืนเอง
ใจอย่างนี้ วืดวืด
ไอ้คนเร็วคนชั่ว
คือ CEO เขารู้สึกว่าออยในชีวิตลำบากมากๆออกมา
นี่ ใช่พี่ขอดูก่อนว่าที่เนี่ยมันจะมีอะไรที่ดีกว่า ATime แบบพี่ไม่เชื่อ
มีทุกอย่างเลยที่ถ้ากูเดินตรงเนี้ย
เดี๋ยวมุมนี้ก่อนเลย
อ๋อ อันนี้ที่เป็นโซน pantry ที่ใช้ร่วมกันค่ะเพราะว่าชั้นนี้เนี่ยเขาจะมีหลาย
เชิญเข้าเลยออย
ๆ ออฟฟิศอยู่
ครับ
แล้วก็เราจะใช้ส่วนกลางร่วมกัน
อ๋อคือนอกจากจะเป็น LDA แล้วจะมีออฟฟิศอื่นๆด้วยเหรอ
ส่วนใหญ่จะเป็นสตาร์ทอัพเหมือนกันค่ะ
ไปแล้วนะนี่นั่นตู้ของออฟฟิศหนูหรือว่านี่คือตู้
เดี๋
อันนี้ก็แชร์เหมือนกันค่ะ
ส่วนกลาง
ก็แบ่งกันใช้
มีไหมที่ออฟฟิศอื่นมาหยิบของเรากินอะ
ยวหายมีไหม
ออยไม่ยังไม่เคยหายนะ
คนที่นี่ไม่เคยหายเหรอ ATime หายทุกวันเลยนะ
ใช่คือใส่ตู้เย็นไม่ได้แม่งคือหาย
จนหลังๆไม่เขียนชื่อลูกเขียนคำหยาบ
ก็ยังหาย
ก็ยังหายอยู่ดี
ข้างล่างก็ของกินเยอะแยะ
ของเราอยู่ชั้น B2 ไงก็ไม่ได้ต่างหรอก
ใต้ดินของเราใต้ดินของเราใต้ดิน
ข้างล่างก็มีกึ่งห้างด้วย
โอ้เป็น complex mall
อาร์ต
อ่านไม่โอเคเลยเหรอ ที่ใส่หัวนี่คืออะไร
เราดีกว่าใช่
เราพอใจของเรา เรามี
บทเราต้องพูดอย่างนี้
อ๋อบทเราต้องพอใจ
บทเราต้องพอใจ
คือต้องพาออยกลับไป ไม่ใช่มาอยู่นี่ด้วย
ใช่
อยู่นี่แหละน้อง อย่าไปเลยพี่ยอม
อย่าเพิ่ง
อย่างน้อยของเราก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์
คืออะไรอ่ะ
เอา
มีผีด้วยเหรอ
มีทุกตึก
แล้วไอ้ตรงเนี้ยไอ้บริเวณที่มันเดินเท้าถึงกันได้เนี่ย
เลยค่ะเลยค่ะ
อานุ้ยเชิญกลางเลยครับ
ลุงนุ้ย
มันมีกี่ชั้นน่ะตรงเนี้ยครับ
สามชั้นหรือเปล่าที่จะเป็นแค่แบ่งให้ออฟฟิศเช่าแบ่งให้ออฟฟิศเช่าอ่ะ
ที่มัน connect กันได้อย่างเงี้ย
คิดถึงกันเลยไม่ได้เจอ
คุยเรื่องงานคุยเรื่อง area
ชั้น 14ก็ได้ค่ะ มีแบบโต๊ะสนุกมีโซนเกมอะไร
เอาเหรอ
มีตัวนุกด้วยเหรอ
อย่างงี้ด้วย
นันทนาการ
มีโต๊ะปิงปองด้วย
เอาละครับ
โอ้โห
มีหลายอย่าง
ไปดู
ค่ะ ตรงชั้น 6 กับชั้น 7 ก็มี co-working space แล้วก็จะมีเครื่องเกมให้เล่นด้วยอะค่ะ
โอ้โห
เครื่องแบบไหน
เกมเลยเหรอ
โซนเกม
เสียบ
PlayStation
Street
สวัสดีครับ
อ๋อเหรอ
4
Fighter
สวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อส่วนใหญ่ออฟฟิศที่จะ
อะไรอย่างเงี้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นสตาร์ทอัพเฮ้ยนี่ที่ไงแอปต่อคิวไง
ไอ้เหี้ยมีแอปต่อคิวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
แอปต่อคิว
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
มี
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใช่อาร์ต
เวลาแบบเปลี่ยนคิวกับเพื่อนใช้วิธีไหนแท็กมือหรืออะไร
ผมไม่ค่อยมีคิว
เฮ้ยเฮ้ย
ตบไหล่แล้วไปคู่
พร้อมกันเหรอ
ใช่ฮะ
ระแนงนะ
เนอะ
ระแนง
บ้านกูยังทำไม่ได้เลยนะอย่างเงี้ย
ขวามือ
มีพี่เขาเล่นสนุกอยู่ด้วย
ใช่
โต๊ะปิงปองทุกอย่าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เฮ้ยโต๊ะนุกจริงด้วยโอ้
สวัสดีครับ พี่เขาดูแลอย่างดีเลยนะ
เฮ้ยโต๊ะสวยจังเลยอะทำไมโต๊ะสวยจังอะเดี๋ยวนี้
ไฮโซ
นี่คือถ้าใครจะเล่นต้องทำไง
ไม่เลยค่ะ เล่นได้เลย
เล่นเลย
หรอ
เดินมาได้เครียดๆกันก็คือเดินมาเล่นได้เลย
ใช่ค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
เออโคตรดีเลยอ่ะ
คือสบายอยู่ตึกเนี้ยไม่เครียด
ใช่ค่ะ
ใช่
แล้วมันไม่รู้สึกพลุกพล่านนะ
ส่วนใหญ่คนที่มาเล่นเนี่ยมาเล่นเวลาพักหรือเวลางานขอโทษครับพี่ขอโทษครับ ขอโทษ
ไทยทอร์นาโดหันมาเหล่มึงเลย จัดไทยทอร์นาโด
ถามโดยรวมพี่ถามโดยรวม
ถ้าเป็นออฟฟิศเราก็จะมุมนี้ก็
พักอยู่พักอยู่
อยากเจอพี่อาร์ตเอ้ยมาโต๊ะปิงปองไงพี่อยู่โต๊ะปิงปอง
แกอยู่ตรงนั้นแหละพี่อาร์ตแกอยู่นั่นแหละ
เมื่อก่อนเราก็มีโต๊ะหนึ่งกลมๆ38จำได้ไหมที่ชอบสันทนาการ
อุ้ยตัวเล็กแค่นี้เองของเรา
ใช่
เท่านี้เอง
นั่งได้สี่มุม
อ่ะแล้วถ้ามี5มี6ทำไง
เปลี่ยนเกม ปาเต้
โอ้โห
ว่านธนกฤษกันกันตะถาวร
อุ้ยโห
ครับ
พุทธวุฒิชัย
ผู้ชาย
เช้าเช้า
เชาเชาชวลิต
นี่สีมันคง
ดีเจโป้ง
ครับ
โกเมน
โกเมน
ครับผม
โจ AF เล็กหมาสมัย
เอาไม่ได้ห้ามเหรอเป็นผู้หลักผู้ใหญ่
โอ้เป็นคนแรกเลย ถามมีไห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 ม
เราไม่จำเป็นที่ต้องวางโต๊ะสนุก
ใช่
เรายังเหนือกว่าอยู่
เขามีเวลาต้องกลับบ้านแบบว่าห้ามอยู่ยาวนะห้าม
สุดท้ายก็เปลืองที่เพราะมันไม่ได้ใหญ่ ที่พัง
อ๋ออยู่ได้เรื่อยๆเลยค่ะ
โหดีว่ะ
ได้ทั้งคืน
เดี๋ยวไม่ดีไม่ดีเรามีโต๊ะเล็กๆของเราไง
กว้างไปหามคุยกันลำบาก
ใช่
กว้างไป
เสียงกล้องด้วยสังเกตนะเสียงกล้องด้วย
เหงาเหงา
แม่
ลืมไปสคริปต์ต้องไม่ชอบ
เนี่ยเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเราจะได้มาอยู่ที่นี่ไง
ไม่หรอกมันก็ตึกใหม่ด้วยมันก็เลยดูใหม่แค่นั้นแหละ
อ๋อนี่ keep character
ออยแล้วตอนนี้ออยทำตำแหน่งอะไรแล้วอะครับ
ตอนนี้ออยเป็นอะไร
ออยเป็น ทั้งหน้ากล้องแล้วก็หลังกล้องค่ะ หน้ากล้องออยก็จะเป็น KOL อยู่ถ่ายคลิปแล้วก็ออกอีเวนต์ด้วยส่วนหลังกล้องออยจะอยู่ทีมครีเอทีฟค่ะ
ครับ
ก็คือเขียนสคริปต์
พี่สัมผัสได้ว่าเราเริ่มเชิดใส่พี่บ้าง เหมือนเรา
แต่กล้องยังไม่ไหว
มึงไปจับตรงไหนวะประโยคเมื่อกี้กูยังไม่ได้รู้สึกเลย อยากรู้ค่าเช่าเพราะว่าอาร์ตมีไอเดียจะเปิดพวกแบบสตาร์ทอัพอะไรเยอะแยะ
จะย้ายโค้ดครูแบ่งขึ้นมาไปเปิดสตาร์ทอัพด้วย
ขยายลาย
โอ้มาทางพวกเทคโนโลยีไอทีผลิตอะไรอ่ะ
เป็นเครื่องแทงกัน
เดี๋ยว ไม่สู้กับโจร
อ๋อ
ไม่สู้กับโจร
ไม่สู้กับโจรไม่สู้กับโจร
ไปหน้าบ้านส่วนใหญ่ ใครปีก็แทงเลย
ก็อย่างออฟฟิศมันก็ตกอยู่ที่เดือนละแสนกว่าบาท
ประมาณกี่ตารางเมตรพอรู้ไหม
ประมาณ 112.5 ตารางเมตรค่ะ
ข้อมูลเชิงลึก
โอ้ทำไมเป๊ะจังวะ
คนนี้ท่องมาหรือยังไงวะเนี่ย
เป๊ะเลย
เก่งมาก
ทำตั้งแต่เมื่อคืน
ผมกำลังจะขายของพอดีไงห้องประชุมเหรอ
ค่ะอันนี้เป็นห้อง
ใช่ห้องประชุม
โอ้ได้ไม่ชิลจังอะห้องนี้
ประชุม
เฮ้ยมา insert ใครไปเขียนไว้ตรงนั้นดูดิ
อันนี้ฝ่ายอาคารเขาก็ตามตัวอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อเหรอ
ใช่เพราะไม่ได้ให้มัน
เฮ้ยมาดูดิน่ารักดีเนี่ย
มันเป็นไวท์บอร์ดไหมเหรอ
ใครเขียนไว้ห้องประชุมรวมมะเนี่ยหรือ
ไม่ค่ะห้องประชุมของบริษัทเลย
อ๋อนี่ของ
ใช่ใช่
LDA เหรอดี
ใช่
นี่คือ LDA เหรอ
โอเคค่ะ
ใช่
พนักงาน
อาร์ตสแกนนิ้วโป้งสแกนนิ้วโป้งดิสแกนนิ้วโป้ง
เลยค่ะ
ส่งมาหวาน
ชอบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
สวัสดีครับรบกวนเวลาหน่อยนะครับ
ับ โอ้จริงๆก็คะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่คือทีมงานครับ
บรรยากาศดีจังเลย
ใช่ใช่
เนาะ
นี่ตัดงาน
เต็มชื่อ
ชื่อบริษัท Florid Digital ค่ะ
อันนี้คือชื่อแบบอย่างเป็นทางการ
ตามนั้นเลย
ใช่ใช่
LDA นี่เป็นชื่อ Channel
ระดา
ระดา
ระดาอ๋อเรียกระดาเลยใช่ไหม
ระดา Ladies of Digital Age ค่ะ
คือเป็นบริษัทของพี่เฟื่องเลย
มาจาก
เจ้าหญิงไง
เจ้าหญิง
มีกี่ชีวิตฮะระดาช่องระดานี่
23
23
23ตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นเซลล์กับโค้ช
อ๋อโคนี่หมายถึงโคโปรแกรม
โคตร ทางนี้ต้องเล่นแล้วมานี่ก่อนมานี่ส่งเข้ามานี่ด้วย
อันนี้พี่กิ
สวัสดี
สวัสดี
ฟต์ค่
ครับ
พี่กิ๊ฟสวัสดีครับ
ะ
ค่ะ
เป็น
MD
โอ้พี่ทิพย์สวัสดีครับ
แม่บ้านสวัสดีครับ
ขนาดนั้นเลยนะคะ
สวัสดีครับส่วนใหญ่จะเป็นรายการที่ทำเป็นผู้หญิงผู้หญิงซะส่วนใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นช่องเดียวแล้วเราก็ทำคอนเทนต์
อ๋อ ไม่ได้แยกโคตร cool เลยแยก
ที่มันมีหลายบ้าน
เหมือนกันทุกรายการ
ครับผม
ต่างแค่ชื่อ
ที่นี่ยังรับ
ยังรับคนเพิ่มไหม
ใช่ครับ
เหมือนพี่อยู่หลายบริษัทแล้วนะ ถ้าพี่ติดตามมาดูคลิปเหมือนอยู่หลายบริษัทแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ชอบผมนะครับ
นี่ถามว่ารับคนเพิ่มไหมเมื่อกี้เขาแอบดิวกชกรมาแล้ว
เอ้า
เกิดอะไรขึ้นกับน้องคนนี้
เชิญมาเป็นสาวระดาเพิ่มเห็นบอกว่าฝึกงานอยู่ก็
ฝึกงานอยู่
เรียนจบแล้ว
ใช่
มีงานติดต่อแล้วหรือยังที่เนี่ยรับนะ พูดจริง
เราไม่หวง
ข้อมูล contact ไว้แล้ว
แต่ว่า1บวก3นะฮะ
ใช่
เป็นผมผมก็อยู่กับพี่นะครับ
คนที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องระดา
ต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียวไหมฮะ
จริงๆ สาวๆระดาระดาระดาที่จิตใจเนาะ
สวยข้างใน
คลอดออกมาใช่ character คือเป็นผู้หญิง smart ฉลาดเลือกฉลาดใช้
ครับ
ใช่เพราะว่าเราอยู่ในยุคที่แบบดิจิตอลไง หลายคนแบบมือถือออกมาใหม่เราต้องใช้ทุกรอบเลยไหมต้องเปลี่ยนใหม่ไหมอะไรเงี้ยแต่ระดาคือคนที่แบบเรารู้ว่าควรเลือกทำอะไร ใช้อะไรใช้ชีวิตยังไง
เป็นการ
เราจะได้
ไลฟ์สไตล์ให้
ใช่ใช่
วิสัยทัศน์ที่ดีมากๆ
ใช่
น่าอยู่มากๆเลย
ก็มีแต่แบบเบื้องหน้าที่เป็นผู้หญิงถูกไหมยังเป็น
ถ้าเบื้องหน้าเป็นผู้หญิงค่ะแล้วก็มีไตเติ้ลด้วย
ไตเติ้ลด้วย
เป็นสาวที่อยู่มาแต่แรกเริ่มอยู่คู่กับพี่เฟื่องมาก่อน
ผมยาวผมยาวโอ้โห
ม้วนขึ้นมาพี่ม้วนขึ้นมา
ไม่ใช่ผมนะ
แล้วอนาคตล่ะครับ เรามองไว้ว่าช่องเราอาจจะมีผู้ชายเข้ามาบ้าง
ครับ
อาจจะนะครับแต่ว่าตอนนี้ wave แรกเราเป็นผู้หญิงหมด
มันเป็น position ของช่องด้วยแหละ ชัดเจน
มันยังขยายได้อีกเยอะไง
มันเลยชัดไปเลยว่าช่องแบบผู้หญิงไอทีก็ว่าไป
บางทีคนจะคิดว่าผู้หญิงอาจจะแบบเหมือนจะเข้าใจเรื่องไอทีหรอ มันยากนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำคอนเทนต์เงี้ยให้กับ
ย่อยง่าย
ใช่ สนุกย่อยง่าย มีสาระอย่างเงี้ยเด็กผู้หญิงก็เสพได้
key ของเราอะไรเงี้ยสนุกสนุกย่อยๆมีสาระ
ใช่
นี่ยืนเหมือนเป็นทีมเขาแล้วนะ เหมือนไม่ใช่พวกกูเลยเนี่ย
ยิ้ม
ใช่ดู
เราต้องได้มานี่อีกรอบหนึ่งแล้วก็มาตามหา
น้องเอาน้องคือ
หายกันไปทีละคน
ได้ข่าวว่าจะมาเอาออยไปเหรอ
ว่าเอาเรามาตรงนี้ 2020 นี้ช่องระดาเรามี plan ยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้เรากำลังตามหาสาวๆเข้ามาเพิ่มด้วย
โอ้ผนึกกำลังเป็นทีมระดาด้วยกัน
ใช่
เขามีชื่ออะไรของเขามีออยระดา
ออย
ทุกคนต้องมีระดาต่อ
ระดาทีมอย่างที่เห็นนะทีมผลิตมีเยอะ แต่คนเล่าหน้ากล้องมีคนเดียว อ้วกอยู่เหมือนกัน
เผือกระดา
ผู้หญิงเนี่ยติดตัวผู้หญิงนี่ไง
กูแต่งได้โอ้ยวิกอันเดียว
ไม่แต่บางคนคิดว่าระดาย่อมาจากเฟื่องระดาหรือเปล่า
ใช่
ซึ่งไม่ใช่ครับ ตอนแรก Lady of Digital Age ครับก็คือมันมีความหมายหมดเลย ตอนแรกเราคิดว่าจะเอาชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนี้แต่สุดท้ายเราอยากให้มีระดามันพอมันฟังปุ๊บมันมีความเป็นไทยโตแค่เราอยากไปมากกว่านี้นะ
ออกเสียงว่าระดามันก็ดู
ใช่มันดูไทยมันดูว่าแบบฉันมาจากไหนอะไรเงี้ย
เรารับเบื้องหน้าเพิ่ม เมื่อกี้ได้ยินตัวนี้บอกรับคนตัดเพิ่มด้วยเว้ย
เดี๋ยวเขาไม่ได้บอกมาโอ้โห
สั่นเลย
อันนี้ฝ่าย production ค่ะ
ถ้าได้ก็ดีฮะงานเยอะมากเลยครับผม
เป็นผู้ชายแล้วมาทำงานในบรรยากาศสาวๆอย่างเงี้ย
ใช่ครับมันก็เป็นสีสันครับเวลาได้ตัดคลิปน้องๆน่ารักน่ารักเงินก็ทำให้ทำงานราบรื่นใช่
ทางบ้านโอเคใช่ไหมทุกวันที่ออกมาทำงาน
ก็งานครับงาน
ติดติดขัดขัด
สีเหลืองๆนี่คือเป็นโตออย แล้วก็ตอนนี้ก็จะเป็นทีมครีเอทีฟค่ะ
ครับ
เมื่อกี้ใครแอบเติมปากนะฮะ
คิดคอนเทนต์เขียนสคริปต์ช่วยระดมไอเดียต่างๆ ค่ะก็จะเห็นแปะ
คลาสสิกเลยนะเวลาหาไอเดียแล้วเราเอา Post-it แปะ
ใช่
ก่อนจะลืม
คิดออกก็แปะคิดออกก็แปะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอ้ยทีมงานถ่ายซูมไว้ก๊อปไปก๊อปไป
เดี๋ยวเรา insert ไว้แล้วเรา
แล้วมาก่อนเขาอย่างเงี้ย
แล้วเราออกก่อนไง
คอนเทนต์แบบไหนที่แบบ feedback ดีสุด
เท่าที่ออยทำมาแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ย
ชาร์จแบบข้ามคืนแบบเสื่อมจริงหรือเปล่า มันเข้าถึงคนง่ายด้วย
ดูเป็นแบบๆหัวข้อ
ง่าย
แล้วก็คนก็สงสัยว่าจริงหรือเปล่า
ไม่ต้องซับซ้อน
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วที่มันมีข่าวระเบิดคือมันอะไรอ่ะ
ต้องไปดูคลิปค่ะ
ไม่อธิบายซ้ำไม่ไปดู
เปลี่ยนไปไหมออยเปลี่ยนไปไหม
เปลี่ยนไปเยอะเลย
แล้วถ่ายรายการตรงไหนฮะ
ใน
ห้องนี้เลย
เลยค่ะ
ไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูหน่อย
ส่วนใหญ่พักหลังคลิปเราจะถ่ายอยู่ในห้องสตูนี้ก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆ เปลี่ยนแสง
อุ้ยนี่ไง มาดูเร็วไอ้อย่างนี้ที่เราอยาก
ใช่
ทำต้องนาน
ใช่ใช่
มันแค่นี้เองเหรอ
ชุดนี้
นี่เราถ่ายรูปให้หมดเลยนะเดี๋ยวเอาไปเสนอผู้ใหญ่ที่ตึกเรา
6 ต้นๆนะลงทุนถ้ามีลูกค้าเนี่ยมันเกิน 6 ต้นๆไปละ
cover หมดเลยแล้ว
production มาจัดไฟให้หน่อยค่ะ
มาแล้ว
ทำเป็นเฮ้ย production คือคนตัดเหรอ ไม่น่าละบน
ถามว่ามีใครบ้างก็มีพี่เฟื่อง มีออย พี่บอนเน่ เตอร์เติ้ลโบนัส เบนซ์พี่ไตเติ้ล
เมื่อกี้
7เบื้องหน้าแล้ว นี่อ่ะเราถามถึงงบของห้องสตูดิโอครับคนที่ดูอยู่แล้วก็อยากจะเปิดออฟฟิศแบบทำ media บ้าง
6 หลักได้ไหมฮะ อยู่ไหม
น่าจะถึงอยู่
เริ่มต้นพอทำงานได้ต้องกำเงินประมาณเท่าไหร่
ถ้ามีห้องอยู่แล้ว
มีห้องอยู่แล้ว
ก็อาจจะดูห้องที่มันเปิดมีแสงเข้าหน่อยได้แล้วอาจจะซื้อไฟแค่ตัว2ตัวก็พอนะครับอย่างตัวนี้จริงๆประมาณ 3,000 เอง
โอเค
ใช่
ถูกมาก
โอเคใครที่ดูอยู่แล้วสนใจนะ
อยากให้ใครดูล่ะ
ก็มีพี่สมโลก
ทดลองนิดนึง
สคริปต์หนึ่งสคริปต์หนึ่งสไตล์ LDA
อ๋อรีวิวเหรอ
กับออยคู่กัน
อ๋อโอเคแต่ออยต้องสอนนะ
ออยต้องสอนพี่นะ
พี่อาร์ LDA
สวัสดีค่ะค่ะนะคะ ในรายการใต้โต๊ะทำงาน OT นะคะ ทุกๆ EP เราจะมีช่วงคอมเมนต์คุณภาพค่ะ ที่หนุนและพี่ๆเรซูเม่ที่เคยมารายการใต้โต๊ะทำงานนะคะ จะสลับกันมาอ่านคอมเมนต์จากชาวเน็ตในแต่ละ EP ค่ะ ใครอยากคอมเมนต์อะไรหรือว่าอยากถามอะไรพี่เผือกพี่อาร์ตพี่โบนะคะ หรือว่าจะถามแขกรับเชิญอย่างพี่ออย หรือว่าถามพวกหนูก็ได้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ข้างล่างได้เลยค่ะ แต่ว่าเราคงอ่านกันเฉพาะคอมเมนต์ที่สามารถ on air ได้เท่านั้นนะคะ เราถึงเรียกช่วงนี้ว่าช่วงคอมเมนต์คุณภาพค่ะ EP นี้เรามีเสื้อยืดสุดพิเศษที่ซื้อมาแจกกันด้วยนะคะ ก็คือเสื้อยืดแบบอันนี้เลย เพียงแค่กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กคอมเมนต์คุณภาพค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้ลุ้นรับเสื้อยืดสุดพิเศษไปแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีช่วงท้ายนะคะ
5 แอปสุดคูล How to move on
โอเคถ้างั้นวันนี้จะมาลองทำคลิปโปรโมท IG ของออย โดยผมต้องมีชื่อระดาทิ้งท้าย อาร์ตระดา
หรือเอาตีนระดา
ตีนระดาดีกว่า โป้งตีนระดา
โป้งตีนระดา
5 4 3 2
รีวิว IG ออยโดยออยลดา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดีอาร์ตได้ไม่ยากไม่ยาก
รีวิว IG ออยโดยตีระดา
ดี
คือเริ่มละ
ปึ๊บแล้วก็จะมาเข้าคลิปที่ intro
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 ปกติอาร์ต intro ไง
ทักทายคนดูปกติพี่อาร์ตทักทายคนดูว่ายังไงบ้าง
อะไรนะ
ทักทายคนดู
บางวันพี่ไม่ได้ intro นะถ้าเต็มมาแล้วอ่ะ เมื่อกี้พี่เท่าที่พี่ดูคือการอธิบายแต่อธิบายเนี่ยมันจะแบบเนิบๆไม่ได้ต้องมีพอหมดลมก็แบบ แต่ที่สำคัญนะคะ
ก็จะ
ต้องกระแทกกระแทกใหม่
จะได้ไม่น่าเบื่อ
กันเบื่อต้องกระแทก
ก็จะมีเสียงสูงต่ำน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสียงสูงต่ำด้วย ทำไมพอเป็นกูแล้วมันคลิปดูเหี้ยเลยวะ หลายคนจะสงสัยว่า IG ของออยมีอะไรบ้าง และที่สำคัญนะคะ ออยก็ไม่แค่ท่องเที่ยวอย่างเดียวนะคะออยก็ยังพาไปดูเนี่ย แล้วเมื่อก่อนเนี่ย ขอกูดูแป๊บ
เดี๋ยวจะมีวิเคราะห์กันค่ะอะไรอย่างเงี้ย
เราไปวิเคราะห์กันค่ะ คือเนื้อหาต่างๆใน IG ของออยเนี่ยออยจะลงเป็นพวก
อย่าแวะดิ
สคริปต์
ออยจบจุฬาเหรอ
ใช่ค่ะ
เก่งจังเลย
นี่สัมภาษณ์ตั้งหลายรอบแล้วนะ
ตั้งแต่คลิปแรกก็นักกฎหมายจุฬาไง
อ๋อเออว่ะ
พี่อาร์ควรจะคุยกับคนดูด้วย
พูดไปด้วยว่าเราเจออะไร
รูปทั้งหมดตอนนี้มีอยู่386รูป คน follow เนี่ยก็สกาว
กระแทก
หลังจากเนี้ยคนจะต้องตามเยอะแน่ๆค่ะเพราะว่าเธอน่ารักมากค่ะ
ใส
มุมหนังก็มีนะคะ มุมหนังมีคนเรียกร้องสาย summer ดีอ่ะ
ขอบ
เอาเธอมีใคร
อ๋อตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่น่ารีบมีลูกเลยกู
ถามน้องด้วย
เท่าที่ดูเนี่ยไม่เห็นมี IG ลงงานที่นี่เลยไม่ค่อย happy หรอหรือว่าไง
ไปรับรางวัลมาค่ะ
เฮ้ย
นี่
รางวัลอะไรได้รางวัลอะไรอ่ะ
Thailand Social Award Best Influencer สาขา Gadget and Tech ค่ะ
เป็นของตัวออยเองหรือ
ของระดาเลย
ช่องระดา
สรุปว่าที่ดูมาเนี่ย
โดยรวมเป็นยังไง
ใช่แล้วก็ฝากช่องทางติดตามอะไรคอมเมนต์
งานดี งานน่ารัก ครับผมวัสมน _ 2 ทีนี่
เฮ้ยมีลูกเล่น
WATSAMON_ 2 ที
เอานี่ลาไปก่อนไง
ขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี
เอาแล้วมันคิดแล้วมันคิดแล้วสนุกได้หลายอย่างเลยเนี่ย
อย่าลืมไปกดไลค์กด subscribe กดคอมเมนต์กดสั่นกระดิ่งวันนี้ไปแล้วค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ
โอเค
ของพี่อาร์ต
วันนี้ไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะคะว่าวันไหนที่รู้สึกปวดออกไปนวดเถอะค่ะ โอ้ยเหนื่อย
เหนื่อยไหม
ถ่ายคลิปหนึ่งก็ใช้ energy เยอะเหมือนกัน
ใช่
เพราะเราต้องแบบต้องปล่อยพลังออกไป
คือเราไม่สามารถพูดเนิบๆไปเรื่อยๆได้ อันไหนที่แบบดีดแล้วดูตรงกลางอ่ะ
ก็ต้องหาความพอดี เพราะว่าบางคลิปออยเป็นกันเองมากเกินไปคนก็มาเม้นว่าอ๋อไม่เป็นทางการเลยพอเราทำเป็นทางการมากๆทุกคนก็จะว่าเอ้าไม่เป็นตัวเองเลย
โอเค
เจ๋งเลย
เพจออยลดาด้วยทาง Facebook ออย OIL แล้วก็ขีด LDA ค่ะ
วันหนึ่งถ้าเกิดเรามีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ย
เอาแล้วแม่งดึงเข้าดราม่าแล้ว
เราจะอยู่ที่ช่องออยลดาเองคนเดียวไหม
เฮ้ย
พี่หยอกพี่หยอก
แต่แยก
แต่ที่แน่ๆกูเจอกิฟลดาแล้ว
สายตาแบบ ก็แค่ออยแค่นี้เองเหรอรอดูกิฟ
อ๋อนี่จะมาแทน
ใช่มาเหยียบอีกทีนึง
นางกฎชกรลดา
ก็ชวนน้องกิมมาอยู่ด้วยกัน
ยุคก่อนมีลิฟต์กับออยนี่ยุคนี้ต้องกิฟกับออย
เนี่ยไปคิดให้เขาอีกเนี่ยอะไรคมๆเลยคิดให้คนอื่น
แล้วเราลองพูดขอให้ทุกคนมีความสุขและสนุกไปกับโลกเทคโนโลยี
มึงได้ออดิชั่นเฉย3 2ไป
ขอให้ทุกคนมีความสุข
และสนุกไปกับโลกเทคโนโลยีค่ะ
บ๊ายบาย
ไม่บายต้องมี
แย่งตัวที่แล้ว
มึงถ่ายอะไร
วิดีโอ
เป็นไงเมื่อกี้ที่เห็นในกล้องเป็นไง
ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ดูไม่ได้ดูอะไรเลย
ชอบเทคโนโลยีไหม
ก็ชอบค่ะ
ไว้ตัวหน่อยฝึกกับพวกกูอยู่กับพวกกูอยู่
หนู มึงเอาไม้มา แล้วมึงอยู่ไปเลย
เดี๋ยวน้องตอบกูก็ไม่ง้อมงหรอก
พี่เฟื่องต้องดูผ่านกล้องนี้แน่ๆเลย
กล้องพี่สองลูกก็อย่างเงี้ย
ใช่เหมือนกันเลย
เหมือนเราเป็นลูก
เฟื่องเอาล่ะไม่น่าเชื่อครับพี่เฟื่องมาพอดีเลย
เอามาแล้วเหรอ
ใช่
อ้าว
นู่นอยู่นี่นู่นแรงหาพี่เฟื่องครับ
เอาพี่เฟื่อง
สวัสดีครับ
โอ้นะฮะ
พี่เฟื่องอ่ะช่วยกันถือรูปแล้วพูด
ผมเคยดูคลิปที่เขารีวิวโทรศัพท์ยี่ห้อหนึ่งเขาสงสัยกันว่าโทรศัพท์ยี่ห้อนั้นกันน้ำได้ไหมโดดลงน้ำพร้อมโทรศัพท์ไปเลย ตาตึงอยู่ในใจ ผมจะมาตามหาฟุตที่นี่ว่าบางอันที่ไม่ได้ตัดออกไป
เป็นยังไงบ้างได้มาทำงานกับพี่เฟื่อง
ชอบแนวคิดชอบความคิดของพี่เฟื่องค่ะ
ดุไหม
ก็ตั้งใจทำงานแล้วก็ดุบ้างเวลาทำงานแต่ว่าจริงๆแล้วก็ใจดีค่ะ
แต่ว่าออยเนี่ยออยเริ่มต้นจากแบบตอนที่มา ใต้โต๊ะเราอะออยยังพูดไม่เก่งเลย
วันที่ออยมาเป็นครั้งแรกเลยที่เราต้องทำสคริปต์คำตอบให้
ทั้งหมดเลย
ต้องเขียนคำตอบไว้ให้ออยพูด
ถ้าพูดเองไม่ได้เลยเพราะว่าจริงๆเป็นคนพูดน้อยตอนแรกที่เราคลิปออกมาใหม่ๆก็คนด่าเพียบเลยว่าพูดไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็ยังไว้ใจให้เราทำจนเราเก่งขึ้นเรื่อยๆใช่ค่ะ
เหมือนหัวหน้าเราไหม
โอ้โหท้อเลยเหรอ
เขาลงรูปที่ไปรับรางวัลที่เฟื่องมาคอมเมนต์เราขอบคุณที่เลือกเรา
โอ้โห
พิมพ์ให้ออยว่าขอบคุณที่เลือกเราที่อยู่
หัวหน้าเป็นคน
ด้วยกันนะใช่
เฮ้ย
หนูอยากรู้ไหมว่าออฟฟิศพี่อะ
ขอบคุณอะไรนะเดี๋ยวเราให้พี่เฟื่องไปพักก่อนกลับมาเหนื่อยๆ จริงๆนี่ช่วงท้ายแล้วเรามาคุยถึงเส้นทางของออยดีกว่าอย่างที่บอกตั้งแต่วันที่มาใต้โต๊ะเนาะตอนนั้นออยพูดไม่เก่งเลยเราต้องเขียนคำตอบให้ทุกข้อ
ที่ออยมาครั้งแรกคือมาคนเดียวก่อนแล้ว
ก็แบบว่าใช่ละ
มาคนเดียวมากับ
ครั้งที่สองคือมากับเพื่อน
ใช่ค่ะ
เพื่อนหลังจากนั้นออยก็ไปเกือบจะได้เข้าวงการบันเทิงแบบเต็มตัวไปตะเวน cast
ตอนนั้นสมัยเรียนที่มาใต้โต๊ะทำงานแล้วก็ตอนแรกออยทำเงินกฎหมาย6 เดือนเป็นนักกฎหมายเป็นนิติกรอยู่ in-house บริษัทหนึ่งแล้วก็ลาออกมาแล้วก็ลองไป train ไปอะไรหลายอย่างตอนแรกจะเป็นนักร้องแล้วก็เสียงไม่ได้เรื่อง
ครับ
อ๋อ
นักร้องด้วยเหรอ
มีเข้าไปฝึกหัดด้วยเหรอเต็มตัวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ มีไม่รอดค่ะเพราะว่าเราไม่ได้เรื่องเต้นไม่ได้เรื่อง แล้วช่วงนั้นก็มาเจอพี่เฟื่องพอดีลองมาลองทำ
เจอได้ไงอ่ะเดินเจอตามห้างอย่างเงี้ยเหรอมัน
ต้องถาม
ในงาน
เริ่มต้น
ทีม scout เขา
เลยเปล่า อ๋อเขามาสเกลหนู
ติดต่อมาใช่ติดต่อมาค่ะ
อ๋อ ใต้โต๊ะเพราะเราท่องไว้ท่องไว้เลย น้องมีวันนี้เพราะเราท่องไว้
หนูเคยคิดไหมว่าหนูมีวันนี้เพราะพวกพี่เหรอ หนูเคยคิดไหม
โอ้โห เหนือกว่าพี่เฟื่องอีกเหรอตรงเนี้ย
เรามาแบบศูนย์เลยอ่ะเราอยู่หน้ากล้องไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วเราฝึกยังไง
ปกติพอคลิปลงเราก็จะนั่งไล่คอมเมนต์ว่าคอมเมนต์เขาเสียงสูงไปเสียงต่ำไป
โหดูอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ เราก็คิดว่าเขาพูดความจริงเพราะว่าบางทีก็เราเสียงสูงไปจริงๆแล้วก็ปรับให้ต่ำลงใช่ค่ะ
อ๋อเราก็รู้สึกด้วย บางอย่างที่เรารู้สึกเห็นด้วยเขา
แล้วก็ คำควบกล้ำเราก็ไม่เก่งจริงๆแล้วก็ฝึก
ให้คะแนนตัวเองเต็ม10
สัก6
6 เต็ม 10 ก็ถือว่ายังคิดว่าตัวเองต้อง
ค่ะแล้ว6 ค่ะ
พัฒนาได้อีก
พัฒนา
ใช่ค่ะ
หลังกล้องล่ะ
ออยทำได้แต่ว่าออยจะค่อนข้างทำงานช้าหน่อยก็อาจจะต้องปรับ
อ๋อ
อันนี้บอกพวกพี่เหรอ
แม่บอกพี่เฟื่องแหละเขาไม่รู้ว่ารอบโบนัสมันจบเดือนไหน
ออยเริ่มมาหน้ากล้องเดือน8สิงหาที่ผ่านมาแล้วก็เริ่มมาทำประจำปีใหม่ค่ะ
คิดว่าจะอยู่ที่นี่ plan ในอนาคตเราไว้ยังไง
ก็ happy ค่ะนะอยู่ยาวๆไปเลยค่ะ
ไม่คิดจะกลับไปเป็น ตามสคริปต์เฉยๆนะ
อ่า
ให้เรื่องมันมีขมวดจบแค่นั้นเองไม่มีอะไรหรอกถือว่า happy กับบทบาทเราตอนนี้ที่เป็นออยลดาอยากบอกอะไรกับคนดู
จริงๆช่องระดาเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ได้เก่งแต่ว่าก็ฝึกไปด้วยกันค่ะโตไปด้วยกันก็
ออฟฟิศหนูเคาะอะไรตั้งหนาเนี่ย
ไม่
จะได้เคลียร์เรื่องนี้ไปได้เข้าใจได้
อ๋อ
อ่ะบอกคุณผู้ชมไปแล้วมีอะไรอยากจะบอกพวกพี่ไหม เอาตัดใส่สะดือให้น้องเขาอ่ะ
ก็ขอบคุณพี่ๆใต้โต๊ะทำงานค่ะเพราะว่าตอนแรกที่ไปไม่รู้เรื่องเลยแล้วก็ไปแล้วก็กระแสตอบรับดีดีมากๆมา follow IG จาก 20,000 เป็น 30,000 50,000
พี่มาเกาะพวกหนูอีกทีนึงตอนเนี้ย
ใช่ใช่
ค่ะก็
เดี๋ยวไม่แน่พี่ก๊อฟมีออฟฟิศไหมก๊อฟมาเยือนเนี่ย
เป็น home office ค่ะเป็น home office
home office เราจะไปบุกไปดูกันว่าเราดูแบบออฟฟิศใหญ่มาแล้ว
เออ
ระดับโลกอย่างโอคิวี
ใช่
ออฟฟิศแบบสตาร์ทอัพไปดูแบบ home pure ๆเลยไหมคอมตัวเดียวก็ทำเพจประสบความอุ้ยเขาเป็นล้านนะ
เขาเริ่มมาจากอย่างนั้นน่ะใช่ไหม
ก็เฮียก็
เกาะเขาไว้
เขาเก่งเหรอฮะ
เขา
ตอบเขาซื้อฮาเลยเมื่อกี้
ตอนแรก
เขาโอ้ย
แล้วเขามีนางแบบแล้วเขามีนางแบบแล้ว
โยนกล้องฟับฟับ ก๊อฟมาเยือนน่ะ
วันล้าน sub โคตรคูลอ๋อนั่นคือพี่ชายเราเหรอ
ใช่ค่ะพี่แท้ๆเลยพี่โยนกล้องแล้วก็มี
ผมอะจะซื้อเลนส์ต่อจากเขา
เอาไปดิวเลนนะ
พี่ก๊อฟอยู่นี่อาจารย์เลิศนั่งอยู่นี่แล้วคุยเรื่องเลนส์คุยไปคุยมาผมก็ไปขึ้นเวทีตื่นเช้ามาอาจารย์เอ้ยพี่เลนส์อยู่ไหนอยู่ที่อาจารย์เลิศ
ในระหว่างนั้น
ถ้าผมไปก็ถามว่าวันนั้นเนี่ยตัดสินใจปล่อยเลนส์ไปให้กับอาจารย์
เก็บคำถามนี้เลย
ได้ยังไงเก็บคำถามนี้ไว้
เก็บคำถามนี้เลย
เก็บคำถามนี้ไว้
เราจะดังแล้ว
โอเค
ใช่
เราจะดังไปกับทุกๆยูทูบเบอร์
แก๊งรับทราบอูเด
โอเคโอเค
เก๋ไก๋ เก๋ไก๋ยอมเมื่อวาน
เก๋ไก่พี่ขอไปหาได้ไหม
ขอไปหาเก๋ไก่หน่อย
นะครับ
สมัยพี่ทำรายการวันนั้นน่ะพี่เห็นเก๋ไก๋แล้ววันที่พี่เก๋ไก๋สู้ วันนี้เก๋ไก๋ประสบความสำเร็จ
เราจะไม่ตัดทิ้งนะ ถ้าทีมงานเก๋ไก๋ดูอยู่ อนุญาตหรือไม่อนุญาตมึงบอกใต้คลิปนี้มา
จบไปเลย
จบไป
โอเค วันนี้ขอบคุณออยด้วยแล้วก็ขอบคุณแก๊งระดาด้วย
พี่นุ้ยด้วยนะฮะ
พี่นุ้ยด้วยนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณด้วย
ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับ
บอกลากิฟด้วยกิฟไปแล้วนะกิฟ
ดีแล้ว
มาอยู่นี่แล้ว
เราโตในที่ที่เหมาะที่ควร ดีมาก เสียไปทุกคนแล้วพวกเรา
เราไปส่งเขาอย่างเดียวนะเราเป็นเรือสำเภาที่
แล้วเรือก็ผุพังไปเรื่อยๆไม่เห็นจะดีขึ้นเลย
จริงๆระดาเนี่ยจะผลักดันคนให้เป็น be the best of yourself เป็นตัวเราในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคนที่อาจจะคิดอยู่ว่าทำงานไม่ตรงสายกังวลอะไรอย่างเงี้ย เราก็ยังทำงานของเราอยู่แต่ว่าเราก็อาจจะดูว่าเรามี hobby หรืออะไรที่เราอยากจะทำเพิ่มอาจจะเป็นอาชีพเสริมก็ลองทำดูเพราะว่าตอนออยทำมาใหม่ๆเนี่ยถ่ายคลิปถ่ายอะไรออยไม่ได้เงินเลยก็เหมือนแค่ทำเพราะว่าชอบแล้วจนสุดท้ายมันก็สามารถสร้างรายได้ได้
ยังไม่ต้องรีบทุบหม้อข้าวก็ได้
ใช่ไม่ได้ต้องถึงขั้นลาออกเลยแล้ว
อันนี้บอกน้องเหรอฮะ
บอกมึงเนี่ย เราเนี่ยอาจจะออก 1 2 3ใต้โต๊ะระดา คนชอบกรีดการ์ดเขาอย่างเงี้ยไปที่ไหน เฮ้ยบ้าเรื่องจริงเหรอ
เอ้า
โอเคขอบคุณครับ
สำหรับคอมเมนต์จาก EP ที่แล้วนะคะ ที่เราได้ไปออฟฟิศพี่ว่านกันนะคะจากคุณ World Day นะคะพี่ว่านทัศนคติดีมากมีสาระดูเป็นผู้ใหญ่ในแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายคนนี้เจ๋งจริง จากคุณกิ่งกมลหอมทรัพย์นะคะเขาบอกว่าขอบคุณพลังงานบวกนะคะ จากคุณงามใสนะคะเขาบอกว่าคลิปนี้มีสาระดีจังมีแต่บอกว่าชอบพี่ว่านเต็มไปหมด
ไม่มีใครชอบ3คนนั้นเลย
ชอบพี่ว่านชมพี่ฟิล์มต่างๆ จากคุณวินัยนะคะเขาชมว่าเสื้อเฮียเผือกอย่างสวย จากคุณรักจ้าจ้านะคะเขาบอกว่า EP นี้คุณภาพค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทีมงานได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยค่ะ แล้วก็จะนำไปปรับใช้นะคะ ส่วนคอมเมนต์ผู้โชคดีที่ได้รับเสื้อยืดไปนะคะ เราจะคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปนี้เลยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืม #คอมเมนต์คุณภาพนะคะ เพื่อลุ้นรับเสื้อตัวนี้นะคะ ไปใส่กันที่ออฟฟิศได้เลยค่ะ ติดตามรายการใต้โต๊ะทำงาน OT นะคะ ทั้งคลิปเต็ม unseen แล้วก็ไฮไลท์ต่างๆนะคะ ได้ทุกวันจันทร์ที่ Facebook IG Twitter @chillfm Fanpage ค่ะ Twitter ใต้โต๊ะโชว์และ YouTube ATIME Online Subscribe ไว้ได้เลยนะคะ ไว้มีโอกาสหน้ามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย
แจกตลอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ตัวให้ไหม
คุณนุ้ยรับยา
ไม่รับยา
โดนอย่างนี้ ทำไปตั้ง